ดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เขาจะมาตอบคำถามเนาะว่า ถ้าลูกเรายังไม่โตต้องทำ quest แต่งงานยังไง และสามารถกดสู่ขอคนอื่นได้ที่ไหนคะ เราหาไม่เจอ นี่ อันนี้ก็จะมาตอบคำถามเนาะ ซึ่งกรณีที่ลูกบุญธรรมของเรายังไม่โตเนี่ย เราต้องเลี้ยงให้โตก่อนนะ เพราะว่าไม่นั้นละเราไม่สามารถสู่ขอได้เนาะ ซึ่งลูกบุญธรรมเนี่ยเขาก็มาอัพให้เพื่อนๆดูเนาะ เราต้องอัพเลเวลให้ถึงเลเวล10ก่อนเนาะ ถึงจะทำการสู่ขอได้เนาะ อันนี้จะอยู่ของในส่วนของลูกบุญธรรมยังเด็กเนาะ แต่ถ้าถามว่าถ้าสู่ขอคนอื่นยังไง เดี๋ยวเขามาทำให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่ให้เข้าไปที่แม่สื่อ นี่พอเข้ามาแล้วใช่ไหม อันนี้จะเป็นลูกบุญธรรมที่แบบว่าเราทำการเลี้ยงจนแบบว่าโตแล้วเนาะ นี่ ให้เราแบบ อันเนี้ยเขาก็เข้ามาที่สู่ขอเนาะ มันจะมี3คำขอร้องอะ มีทั้งหมด3แบบเนาะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากสู่ขอคนอื่นเนี่ย เพื่อนๆก็กดปุ่มที่2เนาะ แล้วก็พิมพ์ ID เพื่อนของเราเข้าไปก็ได้เนาะ ก็เราก็สามารถสู่ขอเขาได้เนาะ หรือว่าถ้าเป็นอันล่างเนี่ยจะแบบสู่ขอข้ามเซิร์ฟเนี่ยก็ได้เหมือนกันเนาะ ถ้าว่ายังไงก็เขาขอขอบคุณเพื่อนๆที่อุตส่าห์มาคอมเมนต์ถามเนาะ ทำให้เขาได้มีคอนเทนต์ในการทำ แล้วก็เขาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ